ครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้บ่าวบาทว่าสิมาตำป่นปลาทูเด้อครับ ใส่เห็ดไคนำครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ ขั่วพริกขั่วหอมครับ พร้อมกับจูมเห็ดไคนะครับ ป่นใส่ปลาทูครับ แซ่บๆ หอมๆ นำกันเลยพี่น้อง ขั่วพริกแล้ว แล้วก็ตำพริกก่อนครับพี่น้อง ตำใส่กับเห็ดไคไปเลยเด้อครับนี่ ตำป่นปลาทูใส่จูมเห็ดไคครับ ทุลักทุเลแน่ครับ มาครับพี่น้อง หลังจากแกะปลาทูแล้วล่ะครับนี่ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปกับเห็ดไคที่เฮาขั่วที่เฮาตำไว้นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ สิได้หอมๆ ครับ เวลาตำป่นออกมาจะแซ่บๆ ครับ ก่อนสิเอาใส่ก็เช็คเบิ่งกระดูกนำ กระดูกอยากสิหลายแน่อยู่ครับ ปลาทู เบิ่งคลิปแล้วก็กดเป็นกำลังใจ กดติดตามบ่าวบาทกับสาวน้อยนำเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อบ่าวบาทจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งครับ ปลาทูก็เข่งตัวน้อยๆ ก็ 40 บาทพี่น้อง ข้าวของซุมื้อนี้ก็แพงแฮงครับ บ่แต่บ่อนใดดอกผมว่า มาครับ ตำป่นปลาทูไปเลยครับ ใส่จูมเห็ดไคครับ เดี๋ยวคอยลุ้นตอนขึ้นโต๊ะนำครับเทื่อนึง ผักหญ้าก็เก็บมาหลายแล้วครับ พวกผัก เก็บมาแต่นาพุ้นละครับ ทั้งผักเกษตร ทั้งหัวปี หน่วยเกษตร โอ้ หลากหลายครับ หากินอยู่แบบบ้านๆ เฮานี่แหละครับ มีหยังก็กินอันนั้น สาวน้อยเพิ่นก็อยากกินป่นเห็ดใส่ปลาทูเพิ่นว่า บ่าวบาสก็เลยต้องจัด ตามคำขอของสาวน้อยครับ เพิ่นก็สิมักกินเป็นป่นแห้งเด้อครับสาวน้อย ปรุงรสกันต่อเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกนะครับ น้ำปลาร้าต้มสุก ใส่ไปจักหน่อยนึงครับ ผงนัวนิดนึงครับผม บางคอมเมนต์เพิ่นกะคอมเมนต์มาคำที่บ่สุภาพก็มีเด้อครับ จั่งบ่าวบาสได้เห็น มีอยู่คนหนึ่งแหละครับ คอมเมนต์มาคำบ่สุภาพก็เลยบ่ได้ตอบเพิ่นเด้อครับ นี่ก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งกันต่อครับ เรียบร้อยครับ มาครับ หลังจากที่ตำน้ำพริกแล้วล่ะครับ ตำป่นนี่แหละครับ ปลาทูก็อยากก้างหลายแน่ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเด้อ ป่นปลาทูใส่จูมเห็ดไค อันนี้ก็ตำบ่ได้เผ็ดแฮงดอกพี่น้อง เพราะว่าแม่ของสาวน้อยเพิ่นบ่มักกินเผ็ดเด้อครับ เรียบร้อยแล้วครับผม น้ำพริกปลาทูใส่จูมเห็ดไคครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเลยครับ ถ้าลุ้นตอนขึ้นโต๊ะอีกเทื่อนึงครับผม มาครับพี่น้อง เมนูปิดท้ายครับพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งครับ แกงปลานิลใส่จูมเห็ดไคครับ แกงแบบลาวๆ เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้อาจสิบ่ได้ถ่ายเด้อครับ ฮ้อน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 พี่น้อง แกงใส่ผักขะแยงใส่จูมเห็ดไคครับพี่น้องเอ้ยหอมห่วยๆเลย ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันครับ ตอนขึ้นโต๊ะครับ ใส่ลูกโดดไปหลายลูกอยู่ครับ เรียบร้อยครับ แกงปลานิลใส่จูมเห็ดไคครับ แกงลาวๆเอาใส่น้ำปลาร้านี่นะครับ เป็นจั่งใดครับ เป็นตากินกันแน่บ่น้อพี่น้อง ฮ้อนๆเลยครับนี่ ต้มแล้วใหม่ๆครับผม เดี๋ยวขึ้นโต๊ะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นโต๊ะเรียบร้อยครับผม แกงปลานิลใส่จูมเห็ดไคครับผม พร้อมกับป่นเห็ดไคใส่ปลาทูนึ่งนะครับ พร้อมกับผักสดครับ เป็นหน่วยกระถินครับ หัวหอม แล้วก็หัวปลีครับผม สีสันออกมาก็สิประมาณนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวกินปลากันยังน้อ ถ้ายังบ่ทันกินก็มากินกับบ่าวบาสาวน้อยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม อย่าลืมติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ